เด็กๆคะสัปดาห์นี้ เราเรียนรู้เรื่อง เสียงทำยังไงคะเสียง เสียงรอบตัว อีกหนึ่งรอบเสียง รอบตัว เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เมื่อวานเราระบายสีไปแล้วใช่ไหมคะ มีเสียงอะไรบ้างคะ ฟ้าผ่าฟ้าร้องอะไรอีกนะฝนตก แล้วก็อะไรอีกคะ อะไรคะน้ำตกใช่ไหมคะคลื่นทะเลใช่ไหมคะ เยอะแยะเลยที่เป็นเสียงจากธรรมชาติ แล้ววันนี้คุณครูสอนไปก็คือเสียงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น ได้แก่ เสียงเครื่องบิน เสียงรถยนต์ เสียงจากไมโครโฟน เสียงอะไรอีก เสียงเครื่องดนตรี เสียงของโทรศัพท์ใช่ไหมใช่ แล้วก็มีเสียงอะไรอีกคะ เสียงอะไรที่มันดังๆ เสียงนกหวีดใช่ไหมนกหวีด เสียงตีกลอง เสียงจากทีวี เยอะไหมเยอะไหมคะที่มนุษย์สร้างขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ